ที่นี่คือบ้านลาซานที่ซึ่งรวมความหวังของเด็กๆที่เป็นดั่งดวงดาวที่มีแสงไฟอยู่ในชีวิตอันมืดมิดและวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับครูจ้อนนะครับ เป็นครูที่คอยดูแลเด็กๆบ้านลาซานนะฮะ สวัสดีครับครูจ้อน
สวัสดีครับ
คือตอนนี้ผมอยากทราบความเป็นมาของบ้านลาซานนะครับ ว่าเป็นมายังไงทำไมถึงว่าทำไมถึงรับเด็กที่ยากไร้มาดูแลครับ
ก็เป็นอะไรนะ <chuckles> เป็นภารกิจของคณะเขาที่เขาอยากจะช่วยเหลือเด็กที่ถูกทอดทิ้งให้ได้มีการศึกษาที่ดี จบไปแล้วเพื่อได้มีงานมีมีงานทำ
ครับผมและมีเกณฑ์ในการหาเด็กยังไงครับ
เอ่อ
ว่าเด็กแต่ละคนนี่มีที่มายังไงฮะ
อืม เด็กบางคนก็ พ่อแม่ไม่มีพ่อแม่คือแยกทางกัน
ครับผม
เด็กอยู่กับปู่ย่ามั่ง แล้วเขาก็ฝากมาอยู่ที่นี่
เพื่อให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมครับ
ใช่ เพื่อที่
ปัจจุบันบ้านลาซานนี่อยู่ในความควบคุมของอะไรหน่วยงานอะไรครับ
ของคณะภรดาลาซาน
อ๋อครับผม ครับ แล้ววิสัยทัศน์ของบ้านลาซานมูลนิธิลาซานนี่มีวิสัยทัศน์ยังไงครับ
ก็คือเราจะรับเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือครอบครัวแตกแยกให้มาอยู่ในบ้านลาซานเพื่อที่จะได้รับการศึกษาที่ดีเหมือนเด็กทั่วไป
ผม และจำนวนเงินที่เด็กๆได้ในแต่ละวันนี่มาจากใครครับ
ก็จากมูลนิธิที่เขามอบให้มา ก็คือจะเป็นค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า ค่าขนม
ครับผม แล้วถ้ามีคนใจบุญอยากติดต่ออยากช่วยเหลือนี่สามารถติดต่อได้ผ่านทางไหนบ้างครับ
อ่า ก็ผ่านทางอธิการโดยตรง หรือห้องธุรการ หรือกับบราเดอร์ที่ดูแลเด็กโดยตรงเลย
ครับผม และวันนี้นะครับ เราได้ทราบชีวิตกิจวัตรประจำวันของเด็กบ้านลาซานแล้ว และในวันนี้ต้องขอขอบคุณครูจ้อน ซึ่งเป็นครูที่คอยดูแลเด็กบ้านลาซานด้วยนะครับ ครูขอบคุณครับ
ครับผม
พวกเราได้พบกับบราเดอร์นิรันดร์เป็นหนึ่งในสมาชิกบราเดอร์คณะลาซานและได้สอบถามเกี่ยวกับผู้ก่อตั้งบ้านลาซานขึ้นมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับบราเดอร์นิรันดร์นะครับ วันนี้ผมอยากจะสอบถามบราเดอร์ครับเกี่ยวกับเรื่องของบราเดอร์วิกตอร์กิลครับว่าประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ยเป็นมาอย่างไงครับ
อ่ะ ที่การวิตอร์กิลนะครับเป็นชาวสเปน ท่านได้มาในเมืองไทยเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับมาตั้งแต่ยังหนุ่มๆตอนนี้อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับตั้งแต่ท่านเข้ามาก็มีบทบาทในการพัฒนาเมืองไทยเยอะมากนะครับเป็นต้นโรงเรียนต่างๆที่เป็นของลาซานนะครับ อ่าโรงเรียนแรกที่ ท่านเข้ามาน่าจะเป็นนครสวรรค์ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ โครงการต่างๆที่ท่านได้ก่อตั้งเช่น บาลาซานที่นครสวรรค์นะครับวันนี้มีไว้สำหรับ เด็กยากจน นะครับเช่นเด็กกองขยะมั่ง เด็กชาวเขาจากเพชรบูรณ์จากตากนะจากกำแพงเพชรแม้กระทั่งนครสวรรค์เองนะครับมาอยู่มาเรียนด้วยกันที่บ้านหลังนี้
แล้วแล้วโครงการนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ่าบัดเดอร์จำปีไม่ได้แต่น่าจะเป็น เมื่อสามสิบปีและปีสามสิบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นปีสามสิบแล้วก็ศูนย์พัฒนา
ครับ
ศูนย์พัฒนาเนี่ยมีไว้ให้กับเด็กกองขยะโดยเฉพาะเนื่องจากว่านครสวรรค์ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วมี อ่ะเด็กกองขยะมากนะ ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนดังๆในโรงเรียนดีๆท่านก็ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา ต้องเรียนที่ ศูนย์พัฒนาประมาณ สองสาม ปีหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายมาอยู่ที่ วัดใจมั่ง ลาซานโชติมั่ง นะ นี่คือโครงการที่ท่านได้สร้างที่นครสวรรค์และที่จันทบุรีเองก็มีเช่นกันเช่นบ้านมิเกลบ้านมิเกลสำหรับเด็กที่อยู่ห่างไกลจากโรงเรียนนะครับ ต่างอำเภอนะก็อธิการได้สร้างขึ้นมาแล้วทางคุณครูกับทางอธิการทางบเดอร์ก็ช่วยกันไปหาเด็กต่างอำเภอเข้ามาเรียนในโรงเรียนของเรา จุดประสงค์คืออยากให้พวกเขามีความรู้นะมีโลกทัศน์มีความรู้ใหม่ๆเท่าเทียมกับคน ที่อยู่ในเมืองเข้ามาเรียนนะครับ แล้วที่กรุงเทพก็มีเหมือนกันนะ เป็นเด็กประจำแต่ปัจจุบันไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นะแล้วก็ที่สำคัญที่อธิการวิกตอร์ได้ สร้างโครงการได้คิดค้นขึ้นมาก็คือ โรงเรียนไม้ไผ่หรือ Bamboo School ตอนนี้ตั้งอยู่ที่
สังขละบุรี
สังขละอ่าฮะ ท่านได้ก่อตั้งเมื่อ หกปีที่แล้วตอนนี้ปัจจุบันก็มีนักเรียนประมาณ ห้าร้อยกว่าคนส่วนใหญ่เป็นเด็ก อ่าพม่าเด็กกะเหรี่ยงมอญ ลาวอิสลามนะ ส่วนคนไทยมีแค่คนเดียว
ครับ
อ่า
คราวนี้ก็ต้องขอขอบคุณบราเดอร์นิรันดร์มากๆนะครับ ครับผม อธิการโรงเรียนลาซาลโชติรวีนครสวรรค์ ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ขาดไม่ได้ท่านหนึ่ง และเป็นผู้มีแนวคิดน่าเอาเป็นแบบอย่างดังต่อไปนี้ครับ
โรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ของเรานั้นมีโครงการตามที่ท่านได้ทราบรับทราบไปแล้วว่ามีบ้านลาซาน มีศูนย์พัฒนา เด็กๆเหล่านี้มีโอกาสที่จะมาเรียนรู้โดยเฉพาะเด็กบ้านลาซาน การมาอยู่ร่วมกันในแต่ละปี พี่ต้องรู้จักดูแลน้องๆ เด็กทุกคนจะต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเพื่อมาทำอาหารเย็น เด็กต้องรู้จักการปรุงอาหารซักรีดต้องช่วยเหลือเรื่องการเรียนซึ่งกันและกันรู้จักทำความสะอาด เด็กทุกคนในแต่ละปีก็แตกต่างกันไป รุ่นแล้วรุ่นเล่าพวกเขาเหล่านี้จะได้โอกาสที่จะเรียนในโรงเรียนมีความรู้ เพราะฉะนั้นในแต่ละปีพวกเขาต้องตั้งใจเรียนให้ดีเพื่อที่เมื่อเขาจบไปแล้วจะได้สามารถมีอนาคตที่ก้าวไกลสามารถดูแลตัวเองได้ สมดังคำขวัญที่ว่า No child left behind ไม่มีเด็กคนไหนที่ถูกทอดทิ้ง เพราะฉะนั้น เมื่อแต่ละคนเกิดมาแตกต่างกันพระเป็นเจ้าจะประทานพระพรให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พบกับบุคคลต่างๆเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดี ที่เด็กๆเหล่านี้มาอยู่ที่ลาซานโชติรวีนครสวรรค์อย่างไรก็ตามพวกเขามีคุณครูมีบราเดอร์ดูแล เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอย อย่าหมดกำลังใจเมื่อท่านไม่มีใครดูแลพระเป็นเจ้าก็จะส่งคนมาดูแลท่านเอง ขอเพียงแต่ให้ทุกคนตั้งใจทำความดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนดังสมาชิกของบ้านลาซานที่อธิการบิดากินได้บุกเบิกถึงแม้จะยาวนานมาถึงสามสิบปีท่านไปดูแลที่สังขละบุรีคณะบราเดอร์คุณครูที่อยู่เบื้องหลังก็ยังดูแลเด็กๆรุ่นนี้ต่อไป ปีนี้มีเด็กจบออกไป ปีหน้าก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาขอเพียงแต่ทุกคนตั้งใจประพฤติตนตั้งใจเรียนเพื่อเป็นคนดีต่อไป ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ